คือ หลอดเลือด ขยาย ระบายความร้อน แต่ในภาพข้างบนล่ะ ถ้าหลอดเลือดมันหดตัวขึ้นมา ความร้อนมันก็ถูกเก็บไว้ในร่างกายแล้วใช่ไหมไม่สามารถ ระเหยออกไปได้หรือว่าถูกระบายออกไปได้เนี่ย เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราไปอยู่ในที่ที่เย็นจัดเนี่ย ร่างกายเราอ่ะ มันจะมีระบบสั่งการให้หลอดเลือดเราหดตัวเพื่อเก็บความร้อนเอาไว้ มันเป็นการทำงานที่ตรงกันข้ามกัน ต่อมา การลดการผลิตความร้อนในร่างกาย การผลิตความร้อนในร่างกายของสัตว์เลือดอุ่นหรือคนเนี่ย มันเกิดขึ้นจาก อัตราการเกิดเมตาบอลิซึม เมตาบอลิซึมนะ อันนี้เมตาบอลิซึม ทีนี้ ยิ่งร่างกายเกิดเมตาบอลิซึมมากเนี่ย เหมือนร่างกายมันทำงานหนักอะสิ่งที่มันจะผลิตออกมามันก็คือความร้อน ถูกไหม ถ้าเราต้องการลดการผลิตความร้อนในร่างกายเนี่ย สิ่งที่ทำได้ก็คือการ ลดอัตราเมตาบอลิซึม เรามาดู choice กันว่าเป็นข้อไหน ข้อ 1 ลดอัตราเมตาบอลิซึมและหลอดเลือดขยายตัว ข้อนี้ ถูกทั้งสองอัน ลดอัตราเมตาบอลิซึมก็จะลดการผลิตความร้อน หลอดเลือดขยายตัวก็จะเป็นการระบายความร้อนออก ดังนั้นข้อ 1 จะถูก มาดู choice ข้ออื่นกันว่าผิดตรงไหน ข้อ 2 ลดอัตราเมตาบอลิซึม อันนี้ถูก จะลดความร้อน แต่อันนี้บอกว่าหลอดเลือดหดตัว มันจะผิดเพราะมันจะเก็บความร้อนไว้ในตัว ต่อมาข้อ 3 เพิ่มอัตราเมตาบอลิซึม ข้อนี้ก็ผิดตั้งแต่ตรงคำว่าเพิ่มแล้ว พอยิ่งไปเพิ่มอัตราเมตาบอลิซึม ร่างกายเราอ่ะจะยิ่งผลิตความร้อนออกมามาก และหลอดเลือดขยายตัว อันนี้ถือว่าถูก แต่ถูกแค่อันเดียว ข้อ 4 เพิ่มอัตราเมตาบอลิซึม ผิด หลอดเลือดหดตัว ผิด ทีนี้พี่จะให้ความรู้เพิ่มเติมว่า อ้าว แล้วร่างกายมันรู้ได้ยังไงล่ะ ว่า จะลดอัตราเมตาบอลิซึม หลอดเลือดจะขยายตัวเมื่อไหร่ ร่างกายเราเนี่ยมีอวัยวะอยู่อย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นตัวควบคุมแบบ กลไกของร่างกายเลยอะว่าจะให้ขยายตัวหรือหดตัวหลอดเลือดจะให้ลดหรือเพิ่มเมตาบอลิซึม อวัยวะน่ะส่วนนั้นเนี่ยก็คือที่เรียกว่า ไฮโป ทาลามัส นี่ ต่อมนี้จดชื่อไว้นะคะ เพราะว่ามันมีความสำคัญมากทั้งในระบบกลไกดุลยภาพของร่างกายและในระบบฮอร์โมนค่ะ ข้อ 12 การรณรงค์ให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในระยะหลังคลอดเนื่องด้วยเหตุผลสำคัญในข้อใด 1. น้ำนมแม่มีโปรตีนสูง 2. น้ำนมแม่ไม่มีเชื้อโรค 3. น้ำนมแม่มีแอนติบอดี 4. น้ำนมแม่มีแอนติเจน ข้อนี้นะคะก็ เป็นพื้นฐานความรู้ที่เรารู้อยู่แล้วว่า นมแม่เนี่ยมีประโยชน์ ทีนี้นมแม่ที่มีประโยชน์เนี่ยจะเป็น นมแม่ที่ อยู่ในระยะ 2-3 วันแรกหลังคลอด แม่เนี่ยจะผลิตนมที่เรียกว่า คอลอสตรัม หรือ น้ำนมน้ำเหลืองเคยได้ยินไหม พวกเรานี่ได้กินนมแม่กันหรือเปล่า นี่น้ำนมน้ำเหลือง โดยน้ำนมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะมีสีออกขุ่นๆเหลืองๆซึ่งมีคุณค่ามาก คือในน้ำนมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะมี โปรตีนสูง มีน้ำตาลแลคโตสสูง แล้วก็มีไขมันต่ำ ซึ่งมีคุณค่าต่อทารกมาก และมีอย่างหนึ่ง ที่สำคัญที่หาไม่ได้จากน้ำนมวัวหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือน้ำนมอื่น ก็คือในน้ำนมแม่เนี่ยจะมีแอนติบอดีอยู่ ซึ่งถือว่าเป็นการให้ภูมิคุ้มกันแก่ลูกตั้งแต่แรกเกิด คือ ที่เขารณรงค์ให้ดื่มน้ำนมแม่เนี่ย สาเหตุสำคัญเนี่ยมันเป็นเพราะในน้ำนมแม่มีแอนติบอดี ที่จะสามารถป้องกันเชื้อโรคให้ลูกได้ แล้วก็เขาบอกว่าการดื่มน้ำนมแม่เนี่ยจะทำให้เป็นช่วยกระตุ้นให้ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกเนี่ยแน่นแฟ้นมากขึ้น ดังนั้นข้อนี้เนี่ย ข้อหนึ่งที่บอกว่าน้ำนมแม่มีโปรตีนสูงเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องแต่ น้ำนมจากอื่นก็มีโปรตีนสูงเหมือนกัน น้ำนมจากแหล่งอื่นก็มีโปรตีนสูงเหมือนกัน คือวัตถุประสงค์มันยังไม่เด่นชัด อันที่สองบอกว่าน้ำนมแม่ไม่มีเชื้อโรค เป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรที่บริสุทธิ์ขนาดนั้น น้ำนมแม่ก็กลั่นมาจาก ในเลือดของแม่ ดังนั้นก็เป็นไปได้ที่จะมีเชื้อโรคอยู่ ซึ่งนี้ก็ถือว่าผิด น้ำนมแม่มีแอนติบอดี อันนี้ถูก คือเป็นการให้ภูมิคุ้มกันแก่ลูก แล้วก็เป็นจุดประสงค์หลักสำคัญที่เขาต้องการให้เด็กเนี่ยได้รับน้ำนมแม่เลยทีเดียว ส่วนน้ำนมแม่มีแอนติเจนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ คือการให้ภูมิคุ้มกันแก่ลูกแรกเกิดเนี่ย เป็นการให้ภูมิคุ้มกันแบบ passive คือการแอนติบอดีเนี่ยเป็นการให้ภูมิคุ้มกันแบบ passive คือให้ตัวแอนติบอดีไปเลย ไม่ได้ให้แอนติเจนไป ถ้าการให้แอนติเจนไปเนี่ยจะเป็นการให้ภูมิคุ้มกันแบบ active คือเหมือนกับให้ลูกไปสร้างแอนติบอดีเอง ซึ่งมันไม่ใช่คือเด็กขนาดนั้นอะมันระบบร่างกายต่างๆมันยังไม่พร้อม ถ้าเกิดว่านมแม่มีแอนติเจน ไปเนี่ย ก็ถือว่าน้ำนมแม่เนี่ยเป็นอันตรายถูกป่ะ เพราะแอนติเจนนี่คือสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายของลูก ซึ่งลูกยังเด็กอยู่มากอะความสามารถในการสร้างแอนติบอดีเนี่ยต่ำ ถ้าเกิดได้รับแอนติเจนเข้าไปเนี่ยลูกอาจจะเป็นอันตรายได้ ซึ่งข้อนี้ผิดเลย ถือว่าเป็นอันตรายต่อลูก ข้อที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้ก็คือแอนติบอดี ค่ะ ซึ่งลูกก็จะได้รับไปด้วยทำให้ลูกมีภูมิคุ้มกันต่อโรคต่างๆแบบที่แม่มี ข้อ 12 ก็ตอบข้อ 3 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อ 13 โจทย์ก็ถามว่าวัคซีนที่ใช้หยอดป้องกันโรคโปลิโอในเด็กเป็นสารใด ข้อ 1 แอนติบอดี ข้อ 2 แอนติเจน ข้อ 3 เอนไซม์ และข้อ 4 แอนติไบโอติก อย่างแรกที่เราต้องดูในโจทย์ข้อนี้ก็คือ วัคซีน เมื่อพูดถึงวัคซีนก็จะต้องเกี่ยวข้องกับ ระบบ ภูมิคุ้มกันในร่างกาย ของเรา ระบบภูมิคุ้มกันของในร่างกายของเราเนี่ย ก็คือจะมีการสร้างสารที่ออกมาสู้กับเชื้อโรค สารนั้นเนี่ยจะเรียกว่าแอนติบอดี สร้างออกมา เพื่อ กำจัดเชื้อโรค โดย เซลล์เม็ดเลือดขาว นะ แต่ทีนี้ไอ้พวกเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือฝุ่นละอองหรือเกสรดอกไม้เนี่ยที่ถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ใช่อวัยวะในร่างกายเรา ถ้าเข้ามาในร่างกายเราเนี่ย เราจะเรียกไอ้เชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นว่า แอนติเจน